ควบคุมแอร์อะไรต่างๆเขาก็จะขึ้นหมดเลยบนหน้าจอ นี่นะครับไม่แกะนะ นี่หัวน็อต ชึบนี่ เจ้าของมือเดียวน็อตไม่แกะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่อออโต้นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมรถซีดานขนาดใหญ่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับเป็น Honda Accord G9 นะครับก่อนหน้านี้มี G8 นำเสนอไป 2 คันแล้วนะวันนี้ได้ G9 หล่อๆมาอีกคันนะครับคันนี้ต้องบอกว่าสวยน่าใช้เจ้าของมือเดียวน็อตไม่แกะและที่สำคัญนะได้ชุดแต่งโมดูโลรอบคันนะครับนี่ท่านผู้ชมดูกระจังหน้าดูความสวยความหล่อนะต้องบอกว่าสีดำด้วยนะครับเป็น Honda Accord G9 2.0 EL ปี 2013ถ้าปี 2013 นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นริ้วเล็กๆนะครับสองเขี้ยวประมาณนี้นะครับไฟหน้าเปลี่ยนโคมมาแล้วนะเปลี่ยนโคมให้มันดูใสขึ้นนะครับใครที่มีรุ่นนี้อยู่จะรู้ว่ามันเหลืองมันงอกตามอายุนะครับมีสเกิร์ตให้รอบคันนะครับเป็นชุดแต่งโมดูโลอย่างที่บอกไปแต่น่าจะเป็นงานเทียบนะเพราะผมดูแล้วแต่ก็ถือว่าสวยงามนะครับเข้ารูปเลยแล้วก็ เจ้าของเดิมเปลี่ยนล้อมาด้วยนะครับคือเดิมๆเนี่ยถ้าเป็น 2.0 นะครับ EL ถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นขอบ 17นะครับแล้วอีกลายหนึ่งนะครับเป็นลายตรงๆแต่ตัวนี้เป็นลาย เป็นเขี้ยวแบบนี้นะครับยางปี 2023 ของ Apollo ด้วยนี่ติดหนวดดอกเต็มๆนะครับต้องบอกว่าใช้ได้ยาวๆมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็น LED เล็กๆเป็นเอกลักษณ์ของ Accord นะครับ นะสปอยเลอร์เล็กๆนะเข้ากับรถนะครับเพราะว่าจริงๆก็ถ้า Honda นี่ท้ายเขาจะส่วนใหญ่นะตั้งแต่ยุคปาวานยุคอะไรมาท้ายเขาจะมนๆนะครับพอมีสปอยเลอร์แบบนี้เล็กๆเนี่ยก็ให้ดูมีเหลี่ยมมีมุมมากขึ้นเดี๋ยวมาดูด้านหลังหน่อย ฟึบ นี่นะครับไม่เคยติดแก๊สนะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับลึกนะครับใช้ได้เลยท่านผู้ชมดูลึกไปถึงนู้นเลยนะ เนี่ยวางถุงกงถุงก๊อฟหรือว่าวางอุปกรณ์กระเป๋าเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยได้สบายเลย นี่ผมบอกเลยว่า คือด้วยความที่เป็นรถใหญ่อยู่แล้วนะครับพอเวลาที่เนี่ยห้องเก็บของเก็บสัมภาระด้านหลังนี่มันก็ต้องกว้างแบบนี้แหละนะครับและที่สำคัญผมชอบอีกอย่าง Honda นะ พับเบาะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมดึงนิดนึง ชึบนี่ ยาวไปเลยครับ <laughs> ผมชอบ Honda ตรงนี้แหละมันหลากหลายดีนะครับถ้าสมมุติบางคนซื้อ ของที่ ประมาณว่าท่อก็ได้นะท่อมาสักเมตรกว่าเนี่ยนะครับเมตร2เมตรเนี่ยได้เลยนะครับวางยาวไปตรงนู้นเลยก็ได้นะครับใส่ของได้สบายผมชอบออปชันนี้นะครับในรถใหญ่ๆนะครับส่วนใหญ่มันไม่มีไงนะครับแต่ Honda เขาให้มานะครับ นี่ประมาณนี้หรือนะครับถ้าอยู่ด้านหลังนะ นี่ถ้าจะสมมุติว่ายืมไปหยิบของเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับวางของได้ก็ทะลุมาตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน นี่ออปชันนี้ผมชอบนะครับ ประมาณนี้นะโอเคมีกล้องถอยนะเห็นไหม ภายในเป็นสีครีมสีเบจอยู่แล้วนะครับสำหรับ Honda ที่รถเป็นสีดำสีดำสีเทาอะไรพวกนี้นะครับภายในเขาจะเป็นสีครีมสีเบจ สวยนะครับ ดูเบาะครับนี่ คือแทบไม่มีคนนั่งอยู่แล้วแหละนะครับลายเบาะก็สวยนะครับตรงนี้จะเป็นคล้ายๆ C2 เนาะตรงนี้ก็จะเป็นหนังธรรมดานะครับ นี่ก็เป็นที่วางแก้วนะครับวางแก้ววางอะไรได้ ใช้ได้นะสูงอยู่ ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็มีแอร์หลังนะครับอยู่แล้วแหละรถใหญ่ๆก็ต้องควรมีออปชันนี้แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต สตาร์ทหน่อย ปึ๊บ นี่นะครับ ม่านหลังไฟฟ้าเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับ ผู้โดยสารด้านหลังนะครับแน่นอนรถผู้บริหารต้องมีความเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับม่านด้านหลังใช้งานได้ปกติแล้วก็ด้านข้างนะ ก็มีม่านเหมือนกันนะแต่เป็นม่านแบบดึงนะครับดึงแล้วก็เกี่ยวนี่ ใช้ได้นะครับมีความเป็นส่วนตัวสูงแน่นอนสำหรับผู้บริหารหลายๆท่านหรือ ส่วนใหญ่ก็เอาไว้เปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวอะไรอย่างนี้มีคนบางคนต้องเดินทางหรือใช้ชีวิตแทบจะในรถอยู่แล้วนะครับก็แบบนี้สะดวกกว่านะครับประมาณนี้ด้านหลังประมาณนี้นะโอเคอ่ะมาดูด้านหน้ากันกระจกมองข้างนะครับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วก็มี Memory Seat นะครับ Memory เบาะให้ด้วย2ตำแหน่งนะครับใช้ได้ ดูเลขไมล์หน่อยดูเลขไมล์หน่อย คันนี้เลขไมล์ 245,000 กิโลนะครับเลขไมล์แท้ๆเพราะเจ้าของมือเดียวผมเช็คศูนย์แล้วถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับบางคันก็น้อยๆแต่ว่าสภาพไม่ไปกับเลขไมล์ก็มี <laughs> แต่คันนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับพวงมาลัยนะครับมีลอกบางนิดหน่อยนะครับนี่ตามการใช้งานแต่พวงมาลัยเดิมนะครับมี cruise control นะครับควบคุมเครื่องเสียงนะครับแล้วก็รับสายวางสายอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับผมว่าสวยนะ ใช้ได้เพราะมันเป็นหนังแบบนี้มันดูลื่นๆดีนะครับใช้ได้ มี Econ Mode ด้วยนะครับนี่ เปิดปิดนะครับที่มีใบชาสีเขียวอยู่ตรงหน้าจอนะครับให้เห็นว่าเราใช้โหมดประหยัดพลังงานก็คือถ้าเราเปิดใช้เนี่ยนะครับ ทั้งเรื่องของอัตราเร่งหรือว่าเรื่องของแอร์อะไรต่างๆเขาจะ drop ลงหมดเลยนะแต่ถ้าเราปิดไว้เงี้ยถ้าเราปิดปุ๊บมันก็จะแรงขึ้นนะครับแรงลมอะไรต่างๆก็จะดีขึ้นเพราะว่าเขาลดลงเพื่อประหยัดน้ำมันนะครับมี VSC นะครับเรื่องของจอคือมาทั้งหน้ากากนะครับตรงนี้ซื้อใส่ใหม่เป็น หน้าจอใหม่อันนี้ผมติดเองนะครับก็คือใส่เองให้ใช้งานนะครับต่างๆได้ดีเพราะรุ่นเก่านี่หลายท่านทราบอยู่แล้วว่าปัญหาก็คือจอไม่อัปเดตแล้วนะครับอย่างตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะเป็นประมาณเหลืองๆเนี้ยนะครับนี่คือเขามี2จอใช่ไหมครับแต่ข้างบนเนี่ยก็เนี่ยบอกปริมาณอัตราสิ้นเปลืองอะไรต่างๆคือยังใช้ได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีขอบเหลืองๆอะไรต่างๆตามอายุนะครับเล่าให้ฟังแต่นะครับจอใหม่เนี่ยมี ฟังก์ชันหมดเลยเปิดประตูก็โชว์แล้วก็เรื่องของแอร์เนี่ยควบคุมแอร์อะไรต่างๆเขาก็จะขึ้นหมดเลยบนหน้าจอ ได้เลยนะครับเพราะว่าอย่าง บางคือถ้าติดทั่วไปแล้วมันจะไม่ตรงรุ่นเนี่ยมันก็จะควบคุมจากหน้าจอไม่ได้แต่ตัวเนี้ยควบคุมได้ปกติเลยแล้วก็เล่นเพลงอะไรต่างๆได้หมดเลยแล้วก็ควบคุมเครื่องเสียงจากตรง นี้ได้หมดเลยนะ ก็คือ ควบคุมจาก เครื่องเสียงเดิมนะชุดควบคุมเดิมที่อยู่พวงมาลัยได้เลยนะครับ ปุ่มม่านหลังไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ช่อง เก็บของนะตรงนี้ก็วางเหรียญอะไรต่างๆได้นะครับที่จุบุรีครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ เก็บของช่องเก็บของได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นที่วางแก้วนะครับเป็นช่องวางแก้วตรงนี้จะเป็นที่วางโทรศัพท์หรือวางกุญแจอะไรต่างๆได้ แล้วก็ผมชอบอีกอย่างก็คือเก๊ะเก็บของตรงกลางเนี่ยนะครับสังเกตว่าเขาจะไม่เท่ากันเห็นไหมครับ เขาเอาหลบเพื่อวางแก้วนะครับนี่สมมติว่าเราเปิดตรงนี้ขึ้นมาเป็นที่วางแก้วใช่ไหมครับวางแก้วแล้วทีเนี้ยแก้วมันใหญ่ใช่ไหม2อันมันก็จะหลบเข้ามาตรงนี้ได้ แล้วก็พอเวลาวางแขนนะครับคนขับเนี่ยวางแขนมันก็จะถึงกับเกียร์พอดี นะเพราะว่าตัวนี้มันยืนออกมานี่ออกแบบดีใช้ได้นะครับ มีคุณภรรยาคุณลูกหรืออะไรต่างๆนะเขานอนอยู่ฝั่งนี้ แล้วเขาหลับนะครับสามารถที่จะกดเบาะตรงนี้นะครับปรับเลื่อนจากฝั่งคนขับได้เลยหรือนะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับสามารถที่จะปรับเบาะเหมือนผู้บริหารนี่แหละนั่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อยากเลื่อนไปข้างหน้าหน่อยอะไรเงี้ยนะครับสามารถที่จะเอื้อมมือมานะครับกดได้ นี่ผมชอบ option นี้นะ เขาคิดมาแล้วนะครับ แล้วก็กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะยังใช้ได้เลยผ้าหลังคามีรอยเจิม แป้งนิดหน่อยนะไม่ได้เขียนเขาเรียกว่าไม่ใช่เอาปากกาเขียนนะครับเนี่ยดูผ้าหลังคาไม่หย่อนไม่ย้วยแล้วก็ดูสวยงาม ใช้ได้เลย นะรถมือเดียวเนาะอ่ะไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่า เปลี่ยนยางแท่นเครื่องมาให้แล้วนะ ต้องบอกท่านผู้ชมว่าคือ Honda นะครับถ้าใครที่เคยใช้ จะรู้เลยว่าเวลาเปลี่ยนยางแท่นเครื่องเนี่ยหรือยางแท่นเครื่องมันสั่นอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยเครื่องสั่นแรงมากแล้วก็ถ้าไปเปลี่ยนของเทียบของเทียมไม่จบด้วยนะครับต้องเปลี่ยนของศูนย์เท่านั้นนะครับผมเบิกศูนย์มาเลยนะครับ10,000 กว่าบาทก็เปลี่ยนตรงรุ่นแล้วก็พวกยางแท่นเครื่องทุกตัวเปลี่ยนหมดแล้วแล้วก็ที่เป็นไฮดรอลิกอ่ะนี่มีตัวด้านหน้าที่เป็นไฮดรอลิกแล้วอันนี้ก็เปลี่ยนหมดแล้วนะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับ นี่เครื่องนิ่งๆฮะประมาณนี้ ใช้ได้เลย นะที่สำคัญนะท่านผู้ชมดูหัวน็อตครับ นี่ไม่แกะนะ นี่หัวน็อต ไม่แกะนี่คำเตือนต่างๆนะครับมอก.นะครับเลขบาร์โค้ดตัวถังยังอยู่เบอร์น้ำยาแอร์ก็ยังอยู่ ครบ นี่แต่งานความร้อนอาจจะไม่ค่อยสวยนะต้องเล่าให้ฟังนะครับก็คือมีให้ เอาวันเนียนๆประมาณนี้ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วแหละนะครับใครที่หาอยู่ใครที่อยากได้ G9 สีดำไว้ใช้งานสักคันนะครับโดยเฉพาะชุดแต่งแบบนี้แล้วก็เก็บงานเรียกได้ว่าครบแล้วแหละนะครับพร้อมใช้ในราคานะคันนี้บอกราคากันหน่อยนะครับ 345,000 บาทถือว่าสวยแน่นอนใช้ได้นะครับใครที่สนใจนะครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อย 0984414994 0984414994 ใครสนใจโทรมาสอบถามได้เลยวันนี้ผมเป็นต่อลาไปก่อนนะครับมีรถอะไรสวยๆเดี๋ยวพามาชมอีกทีวันนี้สวัสดีครับ